สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เนชั่นระวังภัยค่ะ
สวัสดีครับ ครับทุกคืนวันจันทร์ถึงคืนวันศุกร์นะครับวันนี้ก็วันจันทร์ต้นสัปดาห์แล้ว
อืม
นะครับแล้วก็มาพบคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับเสาร์อาทิตย์ไปทำอะไรกันมาบ้างโพสต์เข้ามาบอกกันหรือยังนะใน Facebook เครือข่ายระวังภัยของเรา
ค่ะ อืม ใช่ค่ะห่างหายกันไปสองวันคิดถึงกันบ้างหรือเปล่าคะคุณผู้ชม
นะครับ
ถ้าคิดถึงการมีภัยอยากจะเล่ามีเรื่องอยากจะแชร์
อืม
หรือมีประสบการณ์อยากจะแบ่งปันนะคะหมายเลขโทรศัพท์ทีมงานขึ้นหน้าจอให้ตอนนี้แล้วค่ะ
ครับ
ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม สี่ ถึง หก โทรกันเข้ามาได้ตั้งแต่ตอนนี้เปิดรายการไปจนถึงตีสองเท่านั้นค่ะ
ครับ ใน Facebook เครือข่ายระวังภัยของเราวันนี้ก็มีเข้ามาโพสต์เหมือนกันหลายหลายเรื่องเหมือนกัน
อืม
นะครับเดี๋ยวทีมงานเราเปิดขึ้นมาให้ดูว่ามีเรื่องอะไรกันบ้างนะครับก็
นี่
ตอนนี้ก็สี่แสนหนึ่งพันแล้ว
ปักหมุดสี่แสนหนึ่งพันอ่า
นะครับ
ปักหมุดของเรายังเป็นเรื่องหนึ่งเก้าหนึ่งนะ
ครับ
โอ้โห ช่วงเทศกาลแบบนี้
นี่ นี่นี่วันนี้ก็มีข่าวดีของหนึ่งเก้าหนึ่งมาเหมือนกันอ่าเดี๋ยวเราค่อยเล่าให้ฟัง
อื ม ค่ะ
นะเอาไปดูเรื่อง Facebook ของเราวันนี้ก็มีอีกนะครับ
นี่คลิปไอ้คลิปหนึ่งเก้าหนึ่งเมื่อกี้คนดูจะจะหมื่น เอ้ย จะแสนวิวแล้วนะ
นะจะแสนวิวแล้ว
เออ
มาดูแล้วก็มาบอกมาพยายามดูว่าเอ๊ะเตรียมกันหรือเปล่า
อันนี้คือ รูปเราใช่ไหมคะ โดนประโยคนี้จนชินแล้วนะคะ อ่า แล้วเราก็มีการ Pray for คิวแซด
อ่า นี่ยังติดตามเรื่องของ
แปดห้าศูนย์หนึ่งด้วย
อ่าเครื่องบินแอร์เอเชียนะครับที่ตกนะครับ
Air Asia นะคะผู้สื่อข่าวเราก็อยู่ในพื้นที่นะคะ คุณกุ๊บกิ๊บทันชนก
ครับคุณกุ๊บกิ๊บ
อ่า ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่น อันนี้เป็นการช่วยเหลือชาวใต้ค่ะ ในขณะที่เรากำลังฉลองปีใหม่กันอย่างสนุกสนาน
อ่าปีใหม่กันอย่างสนุกเลย
พี่น้องชาวใต้นะ
ที่ใต้
บางที่
ครับ
ยังน้ำท่วมอยู่เลยค่ะ
น้ำท่วม แล้วภาคใต้เนี่ยจะท่วมทุกปี
อืม
นะครับช่วงช่วงปลายปลายปีเนี่ยก็จะโดนตลอดนะครับ
ช่วงมรสุมเนี่ยนะคะ ใช่ค่ะ ดิฉันไปเพิ่งไปใต้มาเพิ่งขึ้นมาจากพังงา
อ่า
โอ้โห ฝนนี่เวลาตกทีคุณผู้ชมคะ
กระหน่ำ
เม็ดใหญ่ และแบบอย่างกับพายุเลยอะแล้วพอฝนตกตรงทะเลด้วยแล้วเนี่ย
ครับ
คลื่นลมแรงมาก
แรงใช่เขาจะห้ามเรือเล็กออกจากฝั่ง
แรงจริงๆนะคะ ใช่ แล้วก็นักท่องเที่ยวเวลาไปเล่นเนี่ย
ครับ
มีพี่ทีมงานเล่าให้ฟังว่าก็ เอ่อเด็กฝรั่งไงก็พ่อแม่ก็ปล่อยให้เล่นทรายเล่นน้ำไปตามปกติ
อืม อ่า
ถ้าเป็นพ่อแม่คนไทยอาจจะไม่ค่อยปล่อยลูกนะคะแต่พอเป็นชาวต่างชาติก็ปล่อยให้เล่น
ไม่ได้นะไม่ยอมไม่ยอม
ปรากฏว่าคลื่นมันมาแรงคุณผู้ชมกวาดเอาเด็กลงไปเลย
อืม
ดีว่าวิ่งเข้าไปช่วยทัน
วิ่งไปช่วยทัน
ใช่นะคะ อันตรายมากเลยยังไงก็ใครที่จะไปเที่ยวทะเลในช่วงนี้ทะเลใต้สวยงามจริงๆ
ครับ
สวยมาก แต่ก็ต้องเฝ้าระวังด้วยนะคะ
ครับ
ถ้าช่วงไหนฝนตกฟ้าเริ่มครึ้มขึ้นดีกว่า อย่าเล่นเลยเนาะ
อ่าระวังกันนิดนึงเพราะว่ายิ่งฝนตกมันก็ยิ่งคลื่นลมแรง
ใช่ค่ะ
นะครับ อ่ะ
อ่ะเราพาไปดูเรื่องแรกกันเลยไหมคะ
นะ ครับ
เรื่องแรกนี้พากันไปที่ชลบุรีค่ะคุณผู้ชม ปกติแล้วเวลาที่เจอเพศเจอภัยต่างๆ เราก็ทำไมโทรแจ้งตำรวจ เราก็จะโทรเรียกกู้ภัยใช่ไหมคะ แต่ว่าช่วงนี้แหมคนอาจจะเข้าไป โทรแกล้งกันเยอะหรือว่าป่วนกันเยอะครั้งนี้ก็เกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าคนที่มาแกล้งทำให้ปั่นป่วนเนี่ยเป็นสาวสติไม่ดีค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณทุ่มหนึ่งที่ผ่านมานี้เองค่ะ มีผู้หวังดีแจ้งไปว่าสภ.เสม็ดเนี่ยมีสาวสติไม่ดี เดินทางเข้าไปในป่าแห่งหนึ่ง บริเวณบ่อบำบัดน้ำเสียองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนะคะ ก็เกรงว่าอาจจะถูกผู้ไม่หวังดีเนี่ยไปรุมโทรมตำรวจก็เลยประสานงานไปกับกู้ภัยมังกรชลบุรีเข้าไปตรวจสอบค่ะ พบว่ามีหญิงอายุประมาณสักห้าสิบปีนะคะ สภาพเนื้อตัวเนี่ยเลอะโคลนมอมแมม แล้วก็บ่นตลอดเวลาว่าตัวเองเนี่ยถูกหวยร้อยกว่าล้าน เออเดินพูดอยู่แบบนี้นะคะ
ร้อยกว่าล้าน
พูดไปว่าถูกหวย
ร้อยกว่าล้านทำไมมาเดินมอมแมมอย่างนี้
ได้เงินเยอะแยะเลย แล้วก็บอกว่าตัวเองนั้นชื่อชัชวาลแจ่มใสค่ะ ทางกู้ภัยก็เลยพามาล้างโคลนที่เลอะตัวมอมแมมอยู่ในแบบนี้ แล้วก็ตรวจสภาพร่างกาย พบว่าเท้าเนี่ยพุพองไปหมดเลย ก็คาดว่าน่าจะเดินมาบนถนนด้วยเท้าเปล่ามานานแล้วนะคะ ก็เลยนำตัวส่งโรงพยาบาลชลบุรีเพื่อรักษาต่อไป นี่ก็เล่นเอาปั่นป่วนไปเหมือนกันนะเพราะว่าป่าในช่วง
อืม
หัวค่ำอ่ะ ทุ่มสองทุ่มนี่ก็มืดเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็พูดจาอาจจะ ไม่ค่อยจะ
อืมไม่รู้เรื่องเนาะ
อยู่กับร่องกับรอยนะเออเดินบ่นว่าถูกหวยรวยมากเลยเป็นร้อยล้านเลย
อืม อืม
ถามอะไรกู้ภัยบางทีอาจจะอยากพาไปส่งที่บ้าน
เนี่ย ถูกหวยรวยเป็นร้อยล้านแต่มาเดินอยู่อย่างนี้เนาะ
ก็ตอบไม่ถูก อืม อ่ะยังไงถ้าใครพบเห็นแล้วคาดว่าน่าจะเป็นญาติตัวเองก็ติดต่อได้เลยนะคะ
ครับ ครับนี่นะ ไปจาก เราไปดูรายงานกันสักเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของการตรวจด่านตรวจเข้มเลยตอนช่วงนี้เรื่องของพรมแดนไทยมาเลเซีย
ค่ะ ตรวจด่านหรือด่านตรวจเราคะ
ด่าน การตรวจเข้มที่ด่านนะพรมแดนไทยมาเลเซียนะครับเพื่อที่จะสกัดกั้นสินค้าเถื่อนเพราะช่วงนี้เนี่ยใกล้ปีใหม่ก็มักจะมี
อ๋อ อื ม
คนนำสินค้าเข้ามากันเยอะทั้งทางไทยไปมาเลเซียมาเลเซียมาไทยนะครับก็จะมีเรื่องของการไป
ค่ะ
ดักกันดูนะครับวันนี้เราไปดูกันที่ด่านประดังเบซานะครับที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาเนี่ยก็เป็นด่านพรมแดนไทยมาเลเซียที่สำคัญแล้วก็แห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาเลยนะครับ
อืม
สำหรับเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาไปติดตามเรื่องนี้กันยังไงเป็นมีเทศกาลไม่ว่าจะเป็นช่วงเทศกาลหรือว่าช่วงมาตรการเข้มงวดกันเนี่ย ที่ด่านเขาเข้มงวดกันแบบไหนไปติดตามกับคุณสุพิชารัตนะครับ
ค่ะ
ด่านประดังเบซาเป็นด่านพรมแดนไทยมาเลเซียที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลา และที่ผ่านมามักจะประสบปัญหาเกี่ยวกับการลักลอบขนสินค้าหนีภาษี โดยเฉพาะน้ำมันเถื่อน พฤติกรรมส่วนใหญ่ของกลุ่มกองทัพมดในอดีตจะเจาะช่องรั้วลวดหนามตามแนวพรมแดน แต่ปัจจุบันสิ่งเหล่านี้แทบไม่มีให้เห็น โดยจะเปลี่ยนมาขนผ่านด่านตามปกติ แต่จะพบว่ามีการดัดแปลงถังน้ำมันให้ใหญ่ขึ้น ซึ่งก็ไม่ลอดพ้นสายตาของเจ้าหน้าที่ในการตรวจจับ ด้านหลังที่เห็นนี่คือสภาพถังน้ำมันนะคะ ที่มีการดัดแปลง ซึ่งเจ้าหน้าที่ศุลกากรได้มีการสั่งรื้อถอนแล้วก็นำมากองไว้ตรงนี้ให้เห็นนะคะว่าจะมีกลุ่มหนึ่งที่พยายามที่จะเข้าไปทางมาเลเซีย และมีการขนน้ำมันเถื่อนเข้ามาในลักษณะของการลักลอบโดยการดัดแปลงถังน้ำมันปกติให้ใหญ่ขึ้นเพื่อจะได้สามารถบรรจุน้ำมันได้มากขึ้นค่ะ ความเข้มงวดกวดขันดังกล่าวนำมาสู่ปัญหาการรวมตัวประท้วงของกลุ่มชาวบ้านที่ยึดอาชีพเหล่านี้มานาน โดยอ้างว่าเป็นวิถีชีวิตชาวบ้านตามแนวพรมแดนที่หารายได้เลี้ยงครอบครัว พร้อมขอร้องให้มีการผ่อนผันการจับกุม ซึ่งก็สร้างความลำบากใจให้กับเจ้าหน้าที่ไม่น้อย เบื้องต้นจึงทำได้แค่อนุโลมให้สามารถขับรถไปเติมน้ำมันในฝั่งประเทศมาเลเซียได้ แต่ห้ามดัดแปลงถังน้ำมันเด็ดขาด เพราะตราบใดที่นำน้ำมันเข้ามา แต่ยังไม่ได้บรรจุขวดขายก็ยังถือว่าไม่ผิดกฎหมาย
ก็หาว่าผมนี่ทำลายเศรษฐกิจของชาวบ้านที่นี่ทำให้ตลาดในประดังที่ขายของไม่ออกเพราะนั้นเราก็ก็อนุมรวยให้ในลักษณะที่ว่า คุณต้องเติมน้ำมันมาปกติถังปกติที่มากับรถรถมายังไงต้องถังอย่างนั้น
จากความเคยชินตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาหากมีการจับกุมสินค้าหนีภาษีได้ที่ไหน สังคมจะเข้าใจว่ามาจากด่านประดังเบซา แม้สินค้าเหล่านั้นจะผ่านเข้ามาในช่องทางใดก็ตาม กลายเป็นประเด็นสำคัญที่นายด่านศุลกากรคนปัจจุบัน ตั้งใจจะเปลี่ยนภาพลักษณ์เชิงลบ พร้อมสร้างความมั่นใจกลับคืนมาอีกครั้ง
คือเรารู้อยู่ว่าช่วงปีใหม่นี่ความต้องการในตลาดสูงเรื่องสินค้าที่จะใช้ในการเฉลิมฉลองต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเราเราก็ต้องตรวจสอบจากตีห้าถึงสามทุ่มพวกนี้คืองานประจำแล้วจะมีหน่วยปราบปรามพิเศษคอย survey คอยนั้นโดยโดยโดยเฉพาะส่วนหนึ่ง
อย่างไรก็ตามในช่วงปลายปี โชคดีที่ราคาน้ำมันระหว่างไทยและมาเลเซีย แตกต่างกันเพียงไม่เกิน สาม บาท ช่วยทำให้สถานการณ์การลักลอบน้ำมันเถื่อนลดระดับลงมาก แต่ขณะเดียวกันก็มีความพยายามในการขนสินค้าประเภทเครื่องดื่มมึนเมา รวมถึงพืชเสพติด โดยเฉพาะใบกระท่อม ที่ซุกซ่อนมาในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการดัดแปลงตัวกระบะรถ ล้อยาง ใต้ที่นั่ง หรือแม้แต่หลังคา
น้ำมันลดน้อยลงเราเจอกระท่อมมากขึ้น นี่ฮะถูกซุกซ่อนมาอย่างเงี้ยปีปีหนึ่งเนี่ยจับได้เยอะมาก นะฮะกระท่อมเนี่ยเห็นไหม ซุกซ่อนมาเนี่ยแล้วซุกซ่อนมาในบ้านอย่างเงี้ย เราต้องเฝ้าตั้งแต่ตีสาม ตอนเดี๋ยวนี้ทำจับได้ยากขึ้นเพราะใช้มอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ถูกไหมฮะมามาลังนึงก็ไปเลยมาลังนึงก็ไปเลย
ภาพเจ้าหน้าที่สนธิกำลังตรวจค้นรถยนต์ต้องสงสัยบริเวณด่านพรมแดน จึงกลายเป็นเรื่องปกติที่เป็นส่วนหนึ่งของการสกัดกั้นการลักลอบขนสินค้าหนีภาษี ที่เป็นปัญหาเรื้อรังมานาน ภูชิตพิรุณละอองถ่ายภาพ สุพิชารัตนะเนชั่นทีวีศูนย์ข่าวภาคใต้รายงาน
ต้องยอมรับนะคะว่ามีอย่างนี้เยอะนะ
ครับ นะ
ในช่วงเทศกาลที่แอบลักลอบเข้ามาบางทีอาศัยจังหวะที่คนเยอะๆไงพอคนเข้าคนออกคิดว่าการตรวจสอบจะละหลวมตามไปด้วยแต่ไม่ใช่เลยนะคะเจ้าหน้าที่เอาจริงทุกเทศกาลจริงๆค่ะเดี๋ยวนี้
ใช่ อืม ครับ อืม เพราะฉะนั้นอย่าอุดหนุนเรื่องของสินค้าเถื่อน
อืม
นะครับเราซื้อสินค้าที่เสียภาษีถูกต้องดีกว่านะ เพื่อประเทศชาติของเราเป็นรายได้ของประเทศด้วยนะเรื่องอย่างนี้ไปซื้อสินค้าเถื่อนมาก็
ค่ะ อืม
นะพอดีประเทศชาติก็ขาดรายได้
ค่ะ
นะครับ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดกระบี่นะคะที่นั่นมีพระรูปหนึ่งที่เป็นเจ้าอาวาสค่ะไปร้องเรียนกับห้างดังเคยไปประท้วงมาแล้วรอบหนึ่งด้วยแต่ว่าไกล่เกลี่ยกันไม่สำเร็จนะคะเนื่องจากอ้างว่ามีการซื้อกระเบื้องเอามาติดที่พระอุโบสถแล้วก็ปรากฏว่าของนั้นไม่ได้มาตรฐานค่ะ โดยทางเจ้าอาวาสวัดถ้ำปราสาทนาราคีริงอำเภอปลายพญาจังหวัดกระบี่นะคะล่าสุดก็ได้มีการขึ้นป้ายไวนิลรอบพระอุโบสถรูปช้างกดดันห้างนี้เลยค่ะนี่ห้างไหนก็ตามภาพนะคะคุณผู้ชมบอกว่าเป็นผู้ขายสินค้าไม่ได้มาตรฐานให้กับทางวัดค่ะพอไปสอบถามกับพระขจิตกมโลเจ้าอาวาสวัดแห่งนี้บอกว่าได้ซื้อเอ่อเขาเรียกอะไรกระเบื้องโมเสกเอามาติดที่วัดเนี่ยนะคะเอามาประดับตกแต่งที่วัดแห่งนี้ติดไปแล้วปรากฏว่าสีนั้นหลุดร่อนกลายเป็นสีดำคล้ำค่ะก็มีทั้งแบบที่ติดไปแล้วแล้วก็ยังไม่ได้ติดตั้งด้วยมูลค่าความเสียหายประมาณสี่ล้านกว่าบาทในขณะที่ทางห้างร้านก็ขอเข้ามาเจรจาแล้วก็ขอให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบด้วยโดยขอเวลาสองอาทิตย์บอกว่าวันที่สิบสองมกราคมปีหน้าเนี่ยจะทำหนังสือชี้แจงมาแต่ว่าเท่าที่สำรวจดูความเสียหายมูลค่าประมาณล้านสองเท่านั้นเอง
อืม โอ้โห ครับ
คือพระเจ้าอาวาสพระรูปนี้เนี่ยบอกว่าประมาณสี่ล้านแต่ทางร้านค้าบอกว่าประมาณล้านสองเท่านั้นค่ะ
อืม โอ้ล้านสองก็เยอะแล้วครับ
อืม
อืม
นอกจากนี้นะคะความคืบหน้าล่าสุดก็คือพระขจิตก็จะเดินหน้าประท้วงต่อไปพอชาวบ้านช่วยกันขึ้นป้ายไวนิลแล้วเนี่ยก็มีหลายๆคนเข้ามาให้ความคิดเห็นนะคะเพราะบอกว่าเงินที่เอาไปซื้อเนี่ยก็เป็นเงินที่มาจากญาติโยมช่วยกันบริจาคนะคะเอาปัจจัยมาเพื่ออยากจะให้วัดนั้นดูสวยงามดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ดูไม่ทรุดโทรมตามที่ควรนะคะ ส่วนสาเหตุที่มีการขึ้นป้ายประท้วงอีกครั้ง แล้วก็ถามว่าอาจจะรอไหม เนื่องจากว่าที่นัดกันคือวันที่ สิบสอง มกราเนี่ย ทางเจ้าอาวาสบอกว่ามันยังไม่ชัดเจนเลย โทรมาจะขอชดใช้หลายครั้ง แต่ไม่ได้บอกว่าจะชดใช้เมื่อไหร่ แล้วก็จะชดใช้ให้ยังไงนะคะ และตอนนี้ก็ยังไม่มีหนังสือชี้แจงอะไรออกมาด้วย ส่วนที่ทางห้างบอกว่ากระเบื้องที่ซื้อไปเนี่ยไม่ถึงหรอก สี่ห้า ล้าน ตัวเองก็ขอชี้แจงนะคะว่าราคานี้ประมาณการค่ะ ไม่ใช่ราคาที่ซื้อมาจริง เพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่เกิดขึ้นแค่กระเบื้องนะ อ่ะลองคิดดูค่าแรงงานไปติดกระเบื้องอ่า
อืม ใช่
ติดกระเบื้องไปแล้วใช้ไม่ได้อาจต้องแรงงานไปจ้างเอาออกอีก
เอาทำไงก็แรงงานมาซ่อมแซมใหม่
ใช่ค่ะ มันก็เลยน่าจะเป็นค่าประมาณการ
ครับ
แล้วก็รวมไปถึงค่าแรงที่เสียไปเนี่ย ไม่ใช่ทำแค่อาทิตย์สองอาทิตย์เสร็จนะคะ สี่ห้าเดือนค่ะ
อืม
นานเหมือนกันนะคะ รวมๆแล้วไม่ต่ำกว่า สาม ล้าน เพราะฉะนั้นถ้าห้างที่ขายกระเบื้องให้จะชดใช้แค่ล้านสอง เจ้าอาวาสบอกว่าไม่อะก็คงจะเดินเท้าขึ้นกรุงเทพมาร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเลยนะคะ
ร้องเรียนกันเลย อืมเอาร้องเรียนท่านนายก ท่านนายกช่วยหน่อย
อันนี้น่าจะไปสคบไหมคะ
อืมไม่รู้ผมเห็นช่วงหลังๆใครก็มาถึงก็จะร้องเรียนท่าน
เออนายก
ท่านนายกประยุทธ์ของเรานี่
นะใครขึ้นมาเป็นนายกก็จะเป็นความหวัง
นะครับ นะ
ของประชาชนว่านายกช่วยหน่อยอยากให้นายกเข้ามาช่วยนะ
ครับ ถ้าเป็นเด็กก็ลุงตู่ช่วยหน่อยนะครับ
อืม
นี่นะ
อ่ะก็เป็นเรื่องเป็นราวกันสำหรับกระเบื้องโมเสกที่เอาไว้ติดพระอุโบสถนะคะ
ครับ จากใต้แล้วเราขึ้นเหนือกันบ้างนะครับทางเหนือเองในช่วงนี้เดี๋ยวปีนี้โหคนไปเที่ยวกันเยอะก็จะเห็นตามถนนหนทางสายไฟมันเกะกะวุ่นวายไปหมดตอนนี้นี่นะครับเขาก็มีมาตรการโครงการเขาเรียกว่าการเอาสายไฟแล้วก็สายโทรคมนาคมต่างๆเนี่ยที่รกรุงรังบน
ค่ะ อยากไป
เสาไฟทั้งหลายเนี่ย
แล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยมันติดไม่สวยเลย
โอ้โห บางทีถ่ายเรื่องเรื่องของวัดเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยก็จะติดสายไฟมาพาดนะเขาบอกว่าจะรื้อลงไปอยู่ใต้ดินทั้งหมดเลยเพื่อให้ถนนเนี่ยตอนนี้มุ่งไปที่ถนนท่าแพถนนช้างคลานในจังหวัดเชียงใหม่ดูแล้วภูมิทัศน์มันน่าสวยงามนะครับเราไปดูกันครับว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาจะปรับปรุงทำกันยังไงบ้างกับคุณอายุไทยนนท์นิติรัตน์ครับ
อืม สายไฟระโยงระยางเลยนะคะ ค่ะ อืม
บริเวณนี้เป็นเส้นทางที่มีการปรับสายไฟฟ้าและสายโทรคมนาคมลงดินแห่งแรกของจังหวัดเชียงใหม่ทำให้เส้นทางสายนี้กลายเป็นถนนสายวัฒนธรรมที่มีความสวยงาม
ความร่วมมือของเทศบาลนครเชียงใหม่และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ได้ใช้เวลาดำเนินการกว่า เจ็ด ปี ด้วยงบประมาณกว่า สองร้อย ล้านบาท เพื่อปรับภูมิทัศน์ถนนท่าแพและถนนช้างคลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นถนนนำร่องของจังหวัดเชียงใหม่ ที่ปรับสายไฟฟ้าและสายโทรคมนาคมลงดิน นับเป็นเส้นทางที่มีภูมิทัศน์ที่สวยงาม ควบคู่กับความเก่าแก่ของสถาปัตยกรรมบ้านเรือน จนกลายเป็นถนนสายวัฒนธรรม ที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้เป็นอย่างดี
คนตอบรับแบบอยากให้ทำมันมากๆ เส้นต่อไปที่เราวางไว้เนี่ยครับก็คือเส้นพระปกเกล้า คือตั้งแต่ประตู ช้างเผือกถึงประตูเชียงใหม่ เจ้าของโครงการจริงคือการไฟฟ้าท่านนะครับเราเป็นให้ความสนับสนุน เพราะว่าทำในพื้นที่เทศบาลนครเชียงใหม่แต่ตามแผนงานที่คุยกันไว้เนี่ยคือเส้นพระปกเกล้าก่อนนะครับเพราะว่าการเอาลงไม่ได้เอาลงในสายไฟสายสื่อสารทุกอย่างซึ่งบริษัทสื่อสารเนี่ยของประเทศไทยเรามีเป็นสิบเชื่อว่าปีหน้าน่าจะเห็นพระปกเกล้าไม่มีสายเส้นหนึ่ง
เสียงตอบรับของนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่ที่ประทับใจมีผลตอบรับเป็นอย่างดี ภายหลังจากมีการจัดระเบียบสายไฟฟ้าและสายโทรคมนาคมทำให้มีการวางแผนดำเนินปรับสายไฟและสายโทรคมนาคมลงดินเพิ่มอีกที่เส้นทางถนนพระปกเกล้าอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แม้ว่าจะมีชาวบ้านในพื้นที่บางส่วนยังหวั่นต่อความปลอดภัยของการนำสายไฟฟ้าลงดิน ซึ่งที่ผ่านมาก็ยังไม่ประสบปัญหาใด
ทำให้ถนนมันดูโล่งดีเนาะสะอาดตาแล้วก็ไม่มีสายไฟระยงระยางเสร็จแล้ว อ่ามันดูแล้วดูแล้วมัน ถนนมันราบรื่นดีแต่ว่าเราไม่รู้ว่า ไอ้ระบบสายไฟที่วางในท่ออยู่ที่ใต้ถนนเนี่ยมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
การอนุรักษ์พื้นที่ให้มีความสวยงามด้วยการปรับสายไฟฟ้าและสายโทรคมนาคมลงดินของจังหวัดเชียงใหม่ กำลังจะขยายวงกว้างให้ครอบคลุมเส้นทางที่สำคัญยังคงมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ภูมิทัศน์ของเมืองที่มีความเหมาะสมกับความเป็นเมืองเก่าที่มีความงดงามต่อไป สุภชัยวิเศษสรรถ่ายภาพ อายุไทยนนนิติรัตน์เนชั่นทีวีรายงาน
ถ้ามีการเอาลงดินจริงๆนี่จะเป็นเรื่องที่
นะ ก็ดูสวยงาม
นักท่องเที่ยวชื่นชอบนะ
แล้วก็ไม่ต้องทำแค่สองถนนนะครับ
อืม
ทำทั้งหมดเลยของเมืองเชียงใหม่เลย
ไม่ใช่แค่ทำทั้งหมดของเมืองเชียงใหม่นะคะ
ทั่วประเทศ
ฝากด้วยค่ะ
กรุงเทพนี่แหละโอ้โห
โอ้เยอะมากตัวดีเลยอ่ะนะ
เวลาเราขึ้นสะพานลอยสะพานลอยค่นข้ามเนี่ยครับก็จะมีสายไฟมาละอยู่แถวๆนะ
ใช รู้สึกได้ใกล้ชิดนะ เหมือนว่าเราแบบว่าเป็นระนาบเดียวกันอารมณ์ประมาณเหมือนขึ้นเครื่องบินแล้วเจอก้อนเมฆอะค่ะ
ครับ อืม
เออ
ไม่จะเป็นชั้นๆด้วย เสาไฟหนึ่งต้นเนี่ยก็จะเราจะเห็นมันว่ามันมีสายเป็นชั้นแรกชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามไม่เหมือนกันนะ
อ่า
ข้างล่างรู้สึกจะเป็นสายพวกโทรคมนาคมอะไรต่างๆอ่าพวกโทรศัพท์พวกต่างแล้วก็ไล่ขึ้นไปเรื่อยจนถึงบนสุดเนี่ยเป็นสายไฟฟ้า
Wi-Fi โทรศัพท์อย่างนี้ใช่ไหมคะ อื ม ค่ะแต่เราก็ไม่เคยเห็นสายบนสุดมันห้อยนะ
อืม ไม่ค่อย
เห็นแต่สายล่างๆเพราะถ้าสายบนห้อยนี่น่าจะไม่ดีและเป็นไฟฟ้าแรงสูงด้วยนะคะ
น่า คือสายไฟฟ้ามันไม่มีใครยุ่งกับเขาเขาก็เส้นเดียวแต่ว่าข้างล่างโทรคมเนี่ยโอ้โหมันเยอะแยะไปหมดอะครับไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์จะ
อืม แล้วก็มัดกันแบบเป็นกระจุกไว้เลยอ่ะ เคยถามเหมือนกันก็บอกว่าพยายามจะแก้ไขแล้วแต่ว่าบางทีเผื่อสายเอาไว้ไงเผื่อเยอะไปหน่อยก็เลยกลายเป็นภาพที่ดูอาจจะไม่ค่อยสวยงามนักนะคะนักท่องเที่ยวบางคนมาถึงขอเซลฟี่กับสายไฟบ้านเรา
อืม อืม ครับ อืม
เขาตื่นเต้นมากไม่เคยสัมผัสแบบว่าใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อน
อืมครับ
อ่ะ
แหมน่าตื่นเต้นมาก
พาไปดู อีกเรื่องหนึ่งนะคะไปกันที่
ครับ
ก่อนหน้านี้ค่ะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีข่าวว่ารับส่วยบ่อนการพนันนะคะล่าสุดวันนี้ศาลก็ให้ประกันตัวกับตำรวจทั้งสี่นายนี้แล้วค่ะ ที่ศาลอาญารัชดาภิเษกวันนี้นะคะภายหลังจากที่ญาติของพันตำรวจโทวัฒนาผลงานดีค่ะแล้วก็ของท่านอื่นๆด้วยเนี่ยนะคะมายื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวในชั้นศาลฝากขังโดยนำเงินสดมายื่นเป็นหลักทรัพย์คนละ หกหมื่น บาทค่ะโดยศาลพิเคราะห์แล้วนะคะเห็นว่าคดีนี้ผู้ต้องหาเข้ามามอบตัวกับพนักงานสอบสวนเองแล้วก็ให้การปฏิเสธความผิดในชั้นสอบสวนรวมไปถึงหลักทรัพย์ที่นำมาใช้ในการขอปล่อยตัวชั่วคราวก็ล้วนแล้วแต่เป็นของญาติพี่น้องซึ่งว่าหากปล่อยตัวไปชั่วคราวก็จะไม่หลบหนีจึงอนุญาตให้ปล่อยตัวไปได้นะคะก็จะประกอบไปด้วยพันตำรวจเอกอภิสิทธิ์เมฆประยูรค่ะร้อยตำรวจเอกศักรินทร์เกษรเทียนแล้วก็ร้อยตำรวจเอกนิธิพัฒน์กังรวมบุตรนะคะรวมไปถึงพันตำรวจโทวัฒนาผลงานดีด้วยก็ได้รับการประกันตัวกันไปคนละ หกหมื่น บาทนะคะสี่คนค่ะ
อืมนะครับ
นี่ดิฉันนึกถึงวลีเด็ดนะวาทะเด็ดของปีนี้
อืม
ใหญ่แค่ไหนพี่ก็จับ
จับไม่เว้น
เออ
นะจับมาแล้ว
อาจจะไม่ได้ใช้คำนี้ <laughs> อะไรนะใหญ่แค่ไหนผมก็จับใช่ไหมเออ
อ่าใช่
นะอ่าถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำผิดก็ต้องรับโทษทางกฎหมายเหมือนกันค่ะ
ของ ครับ อ่ะก็ต้องดูกันว่าผบตรคนนี้จะเป็นยังไงนะยังจะจับตลอดเหมือนกัน
อืมต้องรอติดตามกันต่อไป
<laughs> นะครับอ่ะยังอยู่ที่เชียงใหม่นะครับวันนี้เดี๋ยวมีเรื่องของอ่าการท่องเที่ยวนิดหนึ่งนะครับอ่าช่วงปีใหม่ก็จะมีคนเดินทางไปเที่ยวปีใหม่กันเยอะนะครับอ่าแล้วก็ที่หนึ่งที่ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของจังหวัดเชียงใหม่เลย รู้ไหมเอ่ยที่ไหน
ที
อ้าว่ทายยังไงก็ไม่ถูกเพราะว่าไม่ใช่อ่าดอยสุเทพนะ
ทำไมคะ ดอยสุเทพเออ
<laughs> นึกแล้วต้องนี้
ถนนคนเดิน
ไม่ใช่อันนี้เป็นเขื่อนเขื่อนแม่งัด
อ๋อ
สมบูรณ์ชนที่อำเภอแม่แตงนะครับตรงนี้ถือเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งที่คนนิยมไปเชียงใหม่
ค่ะ
ทีนี้เมื่อมีการไปเที่ยวกันมากขึ้นเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยนะครับ วันนี้เรามีผู้สื่อข่าวเราไปดูเรื่องของมาตรการการดูแลความปลอดภัยของ ที่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนี้นะครับ ไปติดตามกับคุณสุประชัยวิเศษสรรครับ
เชิญค่ะ
เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ กำลังได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะช่วงไฮซีซั่น ทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้บูรณาการเตรียมแผนป้องกันและช่วยเหลือเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนถือเป็นหนึ่งในสถานที่พักผ่อนยอดนิยมลำดับต้นๆของจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะนิยมมานอนพักค้างแรมบนแพไม้กลางน้ำท่ามกลางธรรมชาติอนุดมสมบูรณ์ และยิ่งช่วงเทศกาลปีใหม่ จะมีนักท่องเที่ยวมาเยือนเขื่อนแม่งัดเป็นจำนวนมากทำให้ทางสำนักงานเจ้าท่าสาขาเชียงใหม่ สำนักงานชลประทานเชียงใหม่ และทางอุทยานแห่งชาติศรีลานา ต้องเข้ามาซักซ้อมแผนด้านความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ ผู้ประกอบการเดินเรือ และเจ้าของแพในเขื่อน เพื่อป้องกันนักท่องเที่ยวจมน้ำเสียชีวิต
ตอนนี้ก็มีการช่วยหน่วยงานที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ประสบภัย ตอนนี้เราก็คือป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะมาสาธิตมาช่วยเหลือ นะฮะมาให้คำแนะนำ ให้กับทางเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยาน แล้วก็ของผู้ ประกอบการร้านค้าในเขื่อนแม่งัด ให้มีความรู้ความเข้าใจมีทักษะ ในการเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในกรณีที่เกิดอุบัติภัยเกิดขึ้นครับ
นอกจากเจ้าหน้าที่อุทยานที่จะต้องมีความรู้และเตรียมให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวกรณีฉุกเฉินแล้ว ทั้งผู้ประกอบการเดินเรือและเจ้าของแพก็ต้องมีความรู้ความเข้าใจสามารถให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยวได้อย่างถูกวิธีด้วย เนื่องจากการเดินทางจากท่าเทียบเรือเข้าไปยังแพกลางเขื่อนแม่งัดต้องใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที จากระยะทางราว หก กิโลเมตร ฉะนั้นหากเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง หรือขณะที่นักท่องเที่ยวทำกิจกรรมกลางน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการพายเรือคายัก เล่นเครื่องเล่น หรือการลงว่ายน้ำก็ตาม
เพราะที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวทางน้ำนะครับจำเป็นต้องให้ผู้ประกอบการได้เข้าใจและร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มีความมั่นใจแล้วจะกลับมาท่องเที่ยว ในครั้งต่อๆไปครับ
สำหรับมาตรการเบื้องต้นเพื่อป้องกันการเสียชีวิตจากการจมน้ำคือ การสวมใส่เสื้อชูชีพ แม้ว่านักท่องเที่ยวหลายคนอาจจะไม่ต้องการสวมใส่ในขณะนั่งเรือ พายเรือ หรือว่ายน้ำเล่นก็ตาม อีกทั้งนักท่องเที่ยวที่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ไม่ควรประมาท ควรให้ความร่วมมือสวมใส่เสื้อชูชีพทุกครั้งเมื่อทำกิจกรรมทางน้ำ เพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเอง สุภชัยวิเศษสรร รายงาน
อืมถือว่าสวยงามนะคะ
อืมอืมสวยงามจริง
เออครั้งหน้าไปต้องไปลองบ้างแล้ว
นะครับ อ่าใครที่ไปเชียงใหม่กันแล้วก็อยู่แต่ในเมืองไม่ค่อยได้ออกไปไหนลองไปสัมผัสดูครับ
ใช่ค่ะ ก็มีเขื่อนอารมณ์คล้ายๆแบบกาญจนบุรีเหมือนกันนะเออนอนบนแพกลางน้ำสวยงามเช่นเดียวกันนะคะ
อ่า นะครับ ครับ
ถ้ายังไงใครที่จะไปท่องเที่ยวก็เที่ยวให้ทั่วๆ เมืองไทยยังมีอีกหลายจุดที่ Amazing ค่ะ
อืมนะ หรือว่ามีคลิปมาอีกหนึ่งคลิป
อืม
ขโมยรถจักรยานยนต์ขโมยกันจัง
ทุกวันนะ
แต่เดี๋ยวดูคลิปอันนี้นะครับ คนขโมยเห็นหน้าชัดเจนไปดูว่าวันนี้ตำรวจจะจับได้หรือเปล่า
อ่ะเห็นชัดแค่ไหนเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
ไปดูกันครับ
นี่ใช่ไหมคะ
มาแล้วครับ
เออ
กลางวันแสกๆบ่ายสามโมงสี่สิบสามนาที
ค่ะ จริงๆน่าจะเป็นช่วงที่พลุกพล่านเนาะ
นี่นะครับขึ้นคล่อมเลยครับทำเหมือนรถตัวเองเลยครับ
เออทำเหมือนเสียบกุญแจนะคะ
อืมทำยังไง
เอานี่ได้แล้วเหรอ หาหาอะไรเสียบเข้าไปป่ะคะ
หักคอ
อืม คือในระหว่างที่มือทำเนี่ย ตาก็หันไปมองทางอื่นด้วย อืมเรียบร้อยคอหักแล้วไหมคะเนี่ย นั่น
หักไปแล้วครับ
ง่ายนะคะ ขโมยรถมอเตอร์ไซค์นี่ ถึงนาทีไหมคะ ถ้าดูจากช่วงเวลา
เมื่อกี้เนี่ยสิบห้าสี่สาม นี่ก็สิบห้าสี่สี่
นาทีกว่าๆเอง เรียบร้อยค่ะ
อืม นะ
ไปละหนึ่ง แต่ว่าตรงนี้มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หลายคันนะคะ
ครับแล้วพุ่งมาเอาคันนี้เลยนี่นะ ก็มีกล้องอีกตัวหนึ่งที่อยู่ด้านนอกนะครับ
เออ อันนี้เขาเรียกว่ากล้องรับหน้า
นะ <laughs> ไปแล้วปั๊บ
<laughs> โอ้โห
เรียบร้อย
สโลว์อีกทีได้ไหมคะทีมงาน
อ่า จะดูนะครับนี่ปั๊บ
นี่
อ่า
โอ้โห
มีหยุดภาพไว้ด้วย
อันนี้เขาเรียกว่าชัดของจริงนะ
นี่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 ดูเลย
นี่คือดูคือถ้าเป็นคนที่รู้จักในละแวกนั้นที่หายเนี่ย
ใช่เลยรู้เลยใคร
ดูก็รู้ว่าใคร แต่ประเด็นก็คือเจ้าหน้าที่จะไปตามตัวนายคนนี้มาได้หรือเปล่านะคะ
เจอไหมอืม
ที่นี่ก็คือบริเวณคอนโดเมืองเอกปทุมธานีค่ะ ที่นี่มีข่าวรถหายบ่อยมาก
ครับ
เอ๊ะน้องคนที่เราจำได้ที่เคยที่น้องที่พูดใต้อะ
เออเออเออใช่ใช่ใช่
ก็แถวนี้ป่ะ เมืองเอกนี่ป่ะคะ
ใช่
เออบริเวณย่านนี้นี่แหละนะคะ ก็แต่ว่ารายนั้นมีการจับกุมตัวกันได้แล้ว แต่ว่ารายนี้ยังไม่มีรายงานเข้ามาว่าจับกุมตัวได้ ก็เลยอยากจะให้เอามาโพสต์ในโลกออนไลน์ บอกเลยขอประจานหน่อยเถอะ คนที่หน้าตาแบบนี้ขโมยมอเตอร์ไซค์กันไปหลายคันแล้วนะคะ ขนาดว่าคอนโดเขามีกล้องวงจรปิดติดเอาไว้ทุกตึก ยังจะเข้ามาขโมยออกไปได้
อืม นี่นะ
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ก็คือว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังจับไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ครับ <laughs> นะ
เออ
ยังจับไม่ได้อืม
แต่ถือว่าเห็นชัดนะ เห็นชัดเลยแหละ
อ่า รถคันนี้ก็ทะเบียนรถ หกหกศูนย์ ขอไข่กอไก่จอจาน จังหวัดตรัง
ค่ะ
นะครับ โก็คงเป็นรถที่อาจจะเป็นคนที่มาทำงานแล้วก็เอารถมาจากใต้
ที่ถูกขโมยไป ทีนี้เวลาที่อันนี้ฉันสันนิษฐานนะคะว่าในกลุ่มที่จอดกันอยู่เมื่อสักครู่นี้เนี่ย
อืม
ถ้าดูจากภาพแล้วมันมีรถยอดนิยมหลายคันนะแต่เขาเลือกคันนี้เป็นไปได้ไหมคะว่าเลือกป้ายทะเบียนต่างจังหวัด
ใช่ใช่ อืม นั่นสิ เขาจะได้ติดตามยากหน่อย
เออหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ
หรือว่าคันนี้อาจจะดูใหม่
อืม หรือว่าคันนี้อาจจะไม่ได้เอาโซ่คล้องอะไรอย่างนี้ไหม
อืม นะ แต่ผมตั้งข้อสังเกตอยู่อย่างหนึ่งเรื่องของการขโมยรถเนี่ย
ค่ะ
อ่า โรงงานที่ประกอบรถเนี่ย ไอ้เรื่องของล็อกคอเนี่ย ลองไปหาวิธีการใหม่ที่มัน
ให้มันยากอีกหน่อยได้ไหม
จะเออให้มันยากกว่านี้หน่อยไหม ให้มันแบบหักคอยากกว่านี้หน่อยได้ไหม
อืม อันนี้คือดูวิธีการที่เขาเข้ามาขโมยเนี่ยนะคะคุณผู้ชมไม่ได้ใช้เท้าถีบนะ
อืม นะ
ปกติเราจะเห็นใช้เท้ายันปักปักปักสองขาทีคอหลุด
ดูสิ
อันนี้เหมือนใช้อุปกรณ์เข้ามางัดมาไข
นี่ยังไงเอากุญแจไข
หลุดเลย
ไขปลดล็อกอะ
เออคอหลุดเลยนะคะ
นั้นเหมือนจะมีกุญแจหลายดอก เพราะมีกุญแจล้วงอันนู้นล้วงอันนี้
แต่เหมือนเขาตั้งใจไม่ตั้งใจเดินตรงเข้ามาคันนี้เลยนะเพ่ราะว่าไม่ได้มองซ้ายมองขวาไม่ได้เลือกเลยอะ
ใช เล็งไว้แล้วอะเล็งไว้แล้วเลย
ตรงนี้มีจอดกี่คันอะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหกคันเนี่ยนะคะ
อืมหกคันเนี่ย
มาถึงเลือกคันนี้เลยโดยตรงเข้ามาเลย ไปแล้ว
เนี่ยนะ เขาไม่ได้หักคอเหมือนกับเอากุญแจนั่นแหละไข
ค่ะ
ก็ไปเรียบร้อยสตาร์ทตรงนี้ซะด้วย
รู้ไหมคะว่ามีกล้องวงจรปิดติดอยู่ตรงนี้ ภาพที่การกระทำที่เกิดขึ้นทั้งหมดเจ้าหน้าที่ตำรวจรับรู้แล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวก็จะโพสต์อยู่บน Facebook เครือข่ายระวังภัยของเรา
ใช่ค่ะ
นะครับ
น่าไปคุยกันนะสำหรับเจ้าหน้าที่ในย่านมหาวิทยาลัยเนี่ยเมืองเอกปทุมธานีพวกนี้ทำไมหายกันบ่อยจัง
อืม เมืองเอเนี่ยเยอะเลยครับ
นะ
ก็เป็นรถนักศึกษารถคนทำงานแถวนั้นบ้าง
อืม เอาละค่ะช่วงนี้เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะพากลับมาติดตามเรื่องของช่วงเทศกาลใกล้ปีใหม่มากๆแล้วแบบนี้เขามีมาตรการดูแลกันยังไงบ้างช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ครับ